ตายแล้วครับ จุดจบรถแรง <laughs> เอา ยังไงยังไง ช่วยตัวเองได้ไหม สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม โอ้ขุนพันธุ์แล้วนี่ โอ้โห ก็ไม่มิดเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ เอาดีดครับดีด โอ้ เจ้าดีโฟดีนี่ เสียงดังมากเลย <laughs> ยังอยู่หน้างานของทีมงาน ทวีกิจครับ นี่นี่นี่ เอาวางก่อน วางก่อน ฝั่งนู้นแซงคิวเลยครับ ฝั่งนี้มัวแต่ติดลม เออแจ๋ว โอ้ เทสบายสบายครับที่กว้างๆครับผม ครับมาดูคันต่อไปครับ ติ๊งตุ้งติ๊งตุ้ง ใส่มาเยอะมากครับ เต็มกล่องเลยครับ แบบนี้ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ติดลมนี่มีเอียงครับ ยาวเลยยาว ยาวเลย <laughs> เออเอาได้แค่ไหนแค่นั้นครับ ติดลมก็อันตรายครับ ติดลมก็ไม่ได้เที่ยวเยอะครับ มัวแต่กู้รถ เที่ยวละห้าสิบบาท ไป ได้ยินแต่เสียงแคทครับ ไป โอ้ โอ้ยสภาพรถ มา เจ้า สมอเงินครับนี่สุดหล่อครับ ตอนเดียว ร้อยเจ็ดห้าครับ แหมนี่เลียนแบบกันหรือไงบางฝุ่นนะ โอ้มันเป็นแฟชั่นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อือ ใส่มามาตรฐานครับ ไป ซับวารี โอ้หล่อครับนี่แต่งเรียบๆครับ นั่นละนั่นละไปอีก <laughs> เออเออเออ การถอยดำดินต้องมีชั้นเชิงหน่อยครับ โอ้ ถ้ามีรถ แทรกเตอร์แบบนี้ไว้หน้างานครับก็ไม่จำเป็นต้องถอยถึงที่ก็ได้ครับ ถอยยังไงก็ได้ที่ไม่ให้จม ถอยยังๆไว้หน่อยครับ เอามาดูลีลาของแต่ละคันนะครับผม คันนี้น่าจะประสบการณ์สูงพอสมควร เกียร์ถอยค่อนข้างเร็วครับคันนี้ นี่ครับเร็วมากครับ อู้ย เอียงนิดนึงครับ แค่นี้ไม่มีปัญหา โอ้มาแล้วครับเจ้าร้อยเก้าห้าเดก้า คลิปแรกเลยเข้าใจผิดว่าเป็น หก เอช เค ครับ <laughs> จริงๆเป็น หก เอช อี หนึ่ง เดี๋ยว นี่ครับคันนี้ครับ มา ถอยอัดกองได้เลยครับไม่ต้องห่วง เจ้า ดี โฟร์ ดี เอาอยู่ อู่อะไรนี่ร้านกำนันสุดเหรอ โอ้ อู่ร้านกำนันสุดครับ แจ๋ว ร้อยเก้าห้าเกาะโบครับ เพิ่งแกะกล่องมาครับคันนี้ รถใหม่ นี่ นามสกุลเดียวกับผมด้วยนะจารัต <laughs> เขาฟังเสียงแบบโหดๆหน่อย แล้ว อีก โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้โห น่าจะเป็นโฮเซตครับ ที เอฟ ศูนย์แปด อ้าว จมไปแล้วหนึ่งคันเดี๋ยวก่อน ดูคันนี้ก่อน ไป จะรอดไหม หลุมเดิมเลยครับแม่ หลุมเดียวกับเจ้าเมกาเลยครับหลุมนี้ โอ้โห สำรอยเดก้าครับ อืม เออ เออ โอ้ ไม่ไหวครับ ผมว่าเสียดากให้เจ้า ดี โฟร์ ดี แน่นอนครับ อ้าวดีดดีด สายยุ่น จบชีวิตสายยุ่น แหมดู ที่ยกหัวเขาสิ เดี๋ยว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  โอ้ นี่ลดคันเร่งหน่อยเออ ดันแบบ slow motion ครับ มา เดก้าสุดหล่อโอ้ท่อเยอะมากครับ โอ้ตอนเดียวตัวนี่ โอ้ลืมดูคันนี้ตอนเดียว แม่ไปแบบเนิบๆครับ นี่ โอ้สุดจัดครับถึงที่ครับแม่ไม่ธรรมดาครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม กี่แรงครับคันนี้ คันนี้กี่แรง ฮะ ร้อยเก้าห้า สวยครับตอนเดียวครับเดก้าตอนเดียว นี่ดูครับ โอ้ ดูท่อครับ อยากฟังเสียงอ่ะ เฮ้ยกระนุยชมท่า <laughs> อีกระนุยทม กระนุยทมแปลว่าหอใหญ่ครับ หอสระ อะไรนะหอสระจุดจุดจุด <laughs> กระนุยทมภาษาเขมรเด้อนะครับ ภาษาไทยก็ หอใหญ่ครับ เอรอบนี้ใส่มาน้อยนะ ไม่ถึงจงอางครับ ยาวเลยสุดเลย ตามไปดูครับ เขาจะสุดไหม สุดไหม โอ้โหไม่สุดครับ สุดไหม โอ้โหแรงยังได้ครับแม่ ไม่ธรรมดาครับคันนี้ เที่ยวห้าสิบบาทต้อง save รถพอสมควรครับ ถ้ารถพังขาดทุนเลยแหละ ยาวเลยลงไป ยาวไป ยาวไป เอาพอแล้ว จริงๆงานนี้เป็นงานของเสี่ยมอสนะครับ ตานี่จอดอยู่นู่นครับ ไม่รู้จอดทำไมครับ อ่าคุณปูคุณปู อ้าวอ้าวหาเรื่องต้นไม้อีกเออลูกพี่ เดี๋ยวไปดูคุณปูก่อนครับ จัดหนักมาจริงๆครับ เดี๋ยวไปคุณปู เครื่องเท่าไหร่เนาะเนี่ยคันนี้โอ้โหดูสภาพครับ อืม โอ้ถึงที่เลยครับ เจ้า เออพี่ร็อกคันนี้มันยางอะไรครับ ผมว่ามันใหญ่กว่าแปดสองห้านะนี่ยางยางตัวนี้ครับ นี่ดูครับ เหมือนยางเรเดียนเลยนี่คันนี้ เรเดียนแน่นอนขอบสิบเจ็ด โอ้ โอ้ ลั่นแท้ รถใหม่ด้วยครับ เรเดียนขอบสิบเจ็ด เอาละครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม